สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักคนโสดชะตาแห่งความรักของคนที่อยู่ในเกณฑ์แต่ละราศีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ การพยากรณ์ในหัวข้อดวงรายเดือน ในช่วงของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2567 นี้ เป็นเพียงภาพรวมของการพยากรณ์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้นำฐานเดือนฐานปีฐานวันมาคำนวณของดวงใครมาคำนวณ เปิดใจกว้างๆนะจ๊ะรับเขาเรียกว่ารับพลังงานความสุข เดี๋ยวเราจะได้มารู้เกณฑ์กันว่าความรักเก่าจะกลับมาไหม และถ้ากลับมาราศีอะไรจะกลับมา หรือความรักใหม่แบบไหนจะเข้ามาในดวงชะตาในรอบของเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันที่รายละเอียดนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ เพราะว่าการพยากรณ์เป็นเพียงภาพรวมสิ่งดีๆรับไว้ทำให้ใจเรามีกำลังใจก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนของคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีตุลนะคะ หรือว่าชาวลัคนาตุลจะเข้ามาฟังไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมความรักของกลุ่มคนราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนนี้นะคะ อ่ะก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าชะตาแห่งรักของคุณจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่เราต้องดูฐานดวงของคุณก่อนฐานดวงของคุณก็คือตัวของคุณใจของคุณพื้นดวงในรอบของเดือนนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองณตอนนี้ถ้าคุณโสดขอพูดในสถานะคนโสดจริงๆอะนะคะ ตอนนี้คุณโสดอยู่ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีอิสระดี คุณก็มีความสุขในสไตล์ชีวิตของคนโสดของคุณ อยากทำอะไรทำ อยากคิด หรือว่าอยากเดินทาง อยากทำอะไรมันดูอิสระมันเป็นความสุขไปหมดเลย ถามว่าตัวของคุณเนี่ย ผ่านเรื่องราวความรักมาทุกรูปแบบแกร่งใจแกร่งมากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณยังปรารถนาความรักความเป็นคู่ครองอยู่ดี คุณคาดหวังความสุขสมบูรณ์ในชีวิตและในอนาคต แต่คุณไม่ได้รีบร้อนนะคะ ที่จะต้อง ใครเข้ามาในดวงปุ๊บโอ้โหฉันต้องเอาคนนี้ก่อนเลยไม่ใช่คุณค่อนข้างจะจริงจังกับความรักครั้งต่อไป ดังนั้นคู่ครองหรือคนที่จะเข้ามาในดวงเกณฑ์ของคุณน่ะ ตัวของคุณน่ะตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วว่าฉันจะจริงจังนะ ฉันจะคบและต้องคบแบบว่าจริงจังและคบกันนานๆ เพื่อไปต่อยอดถึงการสร้างครอบครัวนะคะ คุณมองว่านี่คือสิ่งที่มันควรเกิดขึ้นในตัวของเรา เพราะว่าบั้นปลายชีวิตเราก็ยังอยากมีใครสักคนหนึ่งก็คือเป็นคู่ครองของเรานั่นเอง อย่างไรก็ตามคุณก็ปรารถนาในรักเหมือนเดิมนะที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร ปัจจุบันคุณก็คาดหวังและมองว่าความรักเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์กันนะคะว่าในด้านเกณฑ์ของความรักเก่ามีโอกาสกลับมาไหม เชื่อว่าในบางดวงชะตานะคะ ถึงแม้คุณจะราศีเดียวกันแต่บางดวงก็มีเกณฑ์รอรักเก่า เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเกณฑ์กลับมาไหม ถ้าพูดถึงในเกณฑ์รักเก่ามันอยู่ในตำแหน่งสิ้นสุดค่ะ สิ้นสุดยุติ ไร้ซึ่งการวกกลับ นั่นหมายความว่ามันจบในตัวของการคบหาอยู่แล้ว ซึ่งถ้าถามตัวคุณตรงๆอะนะคะ คุณรู้ดีที่สุด คุณต้องยอมรับจากใจว่ามันจบแล้วจริงๆ เชื่อว่าตัวเขาก็ move on ไปแล้วตัวเราอะก็ move on แหละ เพียงแต่ว่าอยากรู้เท่านั้นว่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหม ความรักในอดีตเป็นความรักที่จบแบบนิ่งสนิทนะคะ ไร้การติดต่อพูดคุย ถึงแม้ว่าจะมีการติดต่อพูดคุยก็เป็นอารมณ์ของ การ พูดถึงตัวเองมากกว่า เหมือนการเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามีอะไรที่ต้องคุยกันค้างคาในเรื่องตอนที่เรามีความสัมพันธ์อยู่ อาจจะเป็นธุรกิจหรือเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ มันก็จะมีแค่เรื่องนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนได้ move on ตามเส้นทางที่เป็นคู่ขนานไปแล้ว ไม่ได้ลู่เดียวกัน ไม่ใช่เส้นทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นความรัก ถ้าคุณรอคน6ราศีนี้ในเกณฑ์รักเก่า เชื่อว่าจะไม่มีเกณฑ์กลับมานะคะ อาจจะต้องให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาเช็คดวงกันอีกทีนึงนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางเนาะ เกณฑ์รักเก่าที่น่าจะจบแบบไม่มีเกณฑ์กลับมาในฐานะของคู่รักอีกแล้วนะคะ น่าจะเป็นเกณฑ์ของคนที่อยู่ในกลุ่มราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน 6 ราศีนี้ใช่เกณฑ์คนรักเก่าของคุณหรือเปล่าคะ ถ้าใช่เขาน่าจะไม่กลับมาแล้ว คุณอยู่ในฐานของ The Star ไปเรียบร้อย ก็คือคุณก็มีเส้นทางที่สดใสรอคุณในอนาคตอันเขาเรียกว่าอนาคตข้างหน้าไปแล้ว ส่วนอดีตคนรักเก่าของคุณอยู่ในตำแหน่งที่เขารู้อยู่แล้วว่าการกลับมาคบกันมันไม่น่าจะเป็นเส้นทางหรือว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดระหว่างเราทั้งคู่ คุณอาจจะใช้เวลากับความสัมพันธ์เก่าคือการสิ้นสุดห่างกลับมาสิ้นสุดห่างกลับมาวนเป็นวัฏจักรวงกลมแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เมื่อถึงวันหนึ่งมันก็ถึงเกณฑ์ที่เรียกว่า สิ้นสุดอย่างเด็ดขาดค่ะ ทีนี้เราไปต่อนะคะในความสัมพันธ์ว่า คนรักใหม่ล่ะจะมีเกณฑ์กลับเข้ามาในช่วงของเดือนนี้ไหม เกณฑ์รักใหม่จะกลับมาวกกลับมาในดวงชะตาของคุณไหม ต้องบอกแบบนี้ความรักใหม่ของคุณเป็นความรักที่คุณไม่ได้ เร่งรีบไม่ได้ใจร้อนนะคะ ดังนั้นคุณปรารถนาคนที่คุณมองแล้วก็วางมาตรฐานเอาไว้ ถ้าถามว่ามาตรฐานที่คุณมองเอาไว้เนี่ยบางคนก็สูงบางคนก็สบายๆก็แล้วแต่แต่ไม่ผิดนะคะ ดังนั้นทำให้ความรักเข้ามาค่อนข้างยาก คุณติดในตำแหน่งคิดเยอะในความสัมพันธ์ในอนาคต คิดเยอะ ถามว่าจะมีเกณฑ์คนเข้ามาไหม มีเกณฑ์คนเข้ามาค่ะ มีเกณฑ์เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็มีเกณฑ์เข้ามานะคะ เป็นคนที่เป็นกลุ่มพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีเกณฑ์เข้ามาเหมือนกันนะ ถ้าเป็นกลุ่มพ่อม่ายแม่ม่ายจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเด็กที่อายุน้อยกว่าคุณก็จะเป็นแบบแนววัยรุ่นหน่อยนะคะ ดังนั้นคุณมีเกณฑ์เข้ามาหมดเลยเป็นรักต่างวัยนะคะ แต่ว่าเกณฑ์ของคุณไม่ได้ฟันธงเลือกใคร อันนี้คือสำคัญค่ะ เพราะคุณอยู่ในตำแหน่งที่มองเหตุและผล คุณไม่ได้มองที่ความหล่อความสวย คุณมองถึง มุมมองความคิด วิสัยทัศน์ การพูดคุยที่ทำให้เรามีความสุขไปด้วยกันได้ มันเป็นลักษณะการมองอย่างจริงจังและใช้เหตุและผลนะคะ ดังนั้นช่วงของเดือนนี้ต้องพูดตรงๆว่าคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีตุลน่ะดวงความรักไม่เด่นทั้งรักเก่ากับรักใหม่ก็ยังไม่มีเกณฑ์เข้ามา มีคนเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจ หรืออาจจะถูกใจก็อยู่ในช่วงของการพูดคุยมากกว่า ยังไม่มีการคบกัน หรือว่าถูกใจกันอย่างชัดเจนค่ะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณน่ะเดินทางทำบุญไหว้พระนะคะ หรืออาจจะไปขอพรความรักก็ได้ แต่จริงๆเราไม่เด่นดวงคุณค่อนข้างเชื่อมั่นในการเข้ามาของดวงมากกว่า เชื่อมั่นในโชคชะตามากกว่า และเชื่อมั่นในตัวเองในการตัดสินใจครั้งต่อไป โดยไม่ได้ใช้อารมณ์และความรู้สึกใช้เหตุและผลในการคบ คุณมองว่า ถ้าไม่มีเข้ามาแล้วยังไม่ถูกใจ คุณก็คงปฏิเสธไปเลย หรือถ้ามีเข้ามาแล้วรู้สึกอยากคุยต่อมันก็จะเป็นอารมณ์ของการพูดคุยนะคะ เป็นอารมณ์นี้มากกว่า ยังไม่มีดวงเกณฑ์ที่จะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในรักใหม่ ถ้าพูดได้เต็มปากก็คือดวงของคุณยังโสดอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นการโสดเพราะว่าไม่มีที่ถูกใจให้คุณเลือกมากกว่า เป็นพลังงานแบบนี้ และถามว่าคุณทุกข์หรือเปล่า ดวงคุณในเดือนนี้ไม่ได้ทุกข์นะคะ เป็นดวงมีเสน่ห์เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครเข้าตากรรมการนะ ถ้าถามว่าในดวงของความรักเนี่ยจะเสริมดวงความรักของคุณด้วยวิธีใด แนะนำนะคะ ถ้าคุณเขาเรียกว่าคุณเกิดเกณฑ์นักษัตรอะไรก็ตามใช้เกณฑ์นักษัตรนะคะ ให้หาจี้นักษัตรของคุณมาคล้องนะคะ เพื่อเป็นการเสริมเคล็ดเสริมสิริมงคล สมมติว่าคุณเกิดนักษัตรปีชวด ซึ่งตรงกับปีหนูอาจจะเป็นพวงกุญแจเล็กๆที่เป็นรูปสัญลักษณ์หนูก็ได้ หรือคุณเกิดปีมะโรงงูใหญ่อาจจะมีพวงกุญแจรูปงูเล็กๆ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเสริมนักษัตรของคุณนะคะ เพื่อเสริมดวงเสริมเคล็ดในเรื่องของการ เขาเรียกว่าดึงดูดความรักก็เป็นได้ แต่อย่างน้อยมันทำให้เราสบายใจลองทำดูก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นเดือนนี้โสดไปก่อนนะคะ โสดแล้วเราก็มีความสุขในมุมมองของเราไม่ได้มีความทุกข์ร้อน ความรักไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของกลุ่มคนราศีตุลแน่นอน ตุลไม่ได้มองความรักเป็นเรื่องหลักเรื่องแรก เพียงแต่ว่าถ้ามีแล้วก็ขอมีแบบคัดสรรมาอย่างดีเพื่อตัวของเรา ขนาดบางครั้งอ่ะชาวราศีตุลคัดสรรความรัก พยายามเลือกคนที่มองว่าเรากับเขาไปด้วยกันได้ ยังมีเกณฑ์ต้อง มีเหตุและผลที่มันจะต้องจบลงอะนะคะ แต่สุดท้ายก็ดีกว่าไม่ได้ที่จะแบบไม่ได้คัดกรองเลยดีกว่า มันเหมือนกับว่าราศีตุลเป็นราศีของความชัดเจนเรื่องเหตุและผลอยู่แล้ว ความรักมักไม่ค่อยใช้อารมณ์ในการเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว ดังนั้นเชื่อว่าอะไรมันเกิดขึ้น ชาวราศีตุลจะรู้อยู่แล้วว่าเหตุและผลมันคืออะไรนะคะ ดังนั้นความรักเดือนนี้จึงเป็นความรักนิ่งๆค่ะ ยังอยู่ในเกณฑ์คนโสด แม้จะมีคนเข้ามาคุยก็ยังอยู่ในเกณฑ์คนโสดค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลด้วยนะคะสำหรับคลิปในเดือนต่อๆไปฝากกดติดตามกดแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูได้เลยเนาะปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนนะคะ มีความสุขกันทั่วหน้า และมีรักดีๆ แวะเวียนมาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ